สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาไลฟ์นะครับ ไลฟ์ไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไลฟ์ อี พี สองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็น ในกลุ่มมา เอ้ยไม่ใช่ตัวเดิม ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมนะครับ กินได้หมดกินได้หมด ชกชก ชก แฮ่ แฮ่ เอาไปแล้ว นี่แน่ บน เออ ผมต้องใช้ไม่ต้องใช้เพชรละ ไม่ต้องใช้เพชร ตัวนี้ ตัวนี้ แกมาสามสิบหกสิบ ต้องเก็บเพชร คงต้องเก็บเพชรให้มากที่สุด เล่นครั้งนี้ก็ไปเล่น Roblox เล่นครั้งนี้ก็ไปเล่น Roblox แล้ว เล่นครั้งนี้ครั้งเดียว ผมโหลด Roblox มาแล้ว ทุกคนเบาเสียงผมด้วยนะครับ คงจะไม่ได้ยินนะครับ ผมต้อง เอาปากเข้า เอาเอาปาก เข้าไปใกล้ ถึงจะได้ยินหรือมั้ง ทุกคนถ้าได้ยินก็คอมเมนต์มานะครับ ตายครั้งนี้ไปเล่น Roblox ดีกว่า ผมโหลด Roblox มาแล้ว แล้วก็รหัส รหัสไม่ใช่อันเดิม รหัสไม่ใช่อันเดิมนะครับ รหัสเป็นรหัสเป็นเอ่อ B N E Z แล้วก็ X ขีด สามสองแปด นั่นเองนะครับ ให้มาเอาเพชรก่อน ใครเคยได้ตัวนี้มั่งอะ ไอ้ ฮึบ น้ำ ลุกก่อน ตัวนี้สามารถกินปลาหมึกได้อะ ไม่ใช่ปลาหมึกไง แมงกะพรุน โอ้ระเบิดเกินตาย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 ไม่ยอม ตายตายให้หมด แอะค้าง โอ้เยอะเลย เกือบตายแล้วใช่ไหมคะ เกือบตายแล้วไอ้นี่ บูส โอ้โห เยอะเกินบูส ลงมาลงมา บูส บูสเลยครับ บูส โอ้โอ้โอ้ ฉลาม บูสบูสบูส บูส บูส โอ้ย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  พังเรือมากเลย ก็อยากให้ผมเล่นแล้ว ก็อยากให้ผมเล่นแล้ว งั้นทุกคนไม่ต้องบอก ผมผม ผมไปเล่นเลยผมไปเล่นเลยครับ ผมไปเล่นแล้ว
I have a three-star drama gown.
Hmm, only three star? I have a five star.
มาครับมาเล่น Roblox กัน นี่ Roblox ใหม่ Roblox ใหม่ของฉัน อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวผมก็ต้องกินข้าวด้วย รอ สักพัก ทุกคนต้องรอสักพักนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เออ ได้เวลาซุปเปอร์ฮีโร่กินข้าวแล้ว เอาเอาเอาไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ ผิด map ผิด map ออกก่อนมีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองแล้ว ออกออกออก ชาร์จแบต ชาร์จแบตก่อน ทุกคนชาร์จแบตก่อนโอเค เป็นไงวะ อ๋อ อะไรอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะ อืม อะไรอ่ะ กดไลค์ขึ้น ทุกคนอะไรอ่ะ กดชาร์จแบตเลยอ่ะโอ้ อะไรวะ แป๊บนึงนะครับทุกคน ไอ้เกือบเกือบเกือบ คนเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อืม คงใช้ไม่ได้ อืม เอ๊ะ อืมอะไรวะ อืม น่ะ อะไรอ่ะพอใส่ชาร์จใหม่มาโอ้ย เซิร์ฟเวอร์ของตน เซิร์ฟเวอร์ของตนเอง เนี่ยฟรี ฟรีเมียม เดี๋ยวผมก็ต้องกินข้าวด้วยนะครับ อ่า ไม่เสียงพัดลม นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วผมชอบเป็นตัวนี้มาก เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว โอเค โอ๊ย มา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  ใครอยากเล่นกับผมใครอยากเล่นกับผม อืม อืมสาดน้ำอืม ต่อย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 อะไรวะ ไม่มี Robux ค่ะ ด้านค้าเหรอ โอเค โอ้โห โอ้โห มีแค่สองอ่ะ มีแค่สองร้อยอ่ะ ไม่มีเงินเว้ยอืม ใครขายอืม อืมอืม ใครขายให้ อืม อืมอ้าวอีกแล้วเหรออืมอืมอืม ตายตายตายซะตายตาย ปลาหมึกอืมแล้วก็สาด แล้วก็ปึ้งอ่ะ เสียงอะไรวะ อ้าว อืม ทำไมมันนี่น่ะ มาดิ ต่อยต่อยปุ๊บอืม แทงแทงก็ไม่เป็นอะไรนะ ปิ้ง อุ้ยนี่ไงต่อยหลัง ต่อยหลัง สาด เฮ้ยลงตรงนี้มีอะไรบ้างอะ ลง ลงไปก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ไม่มีอะไรเลย มาดิมาดิเฮ้ย มันมีวันเล่น ปิ้วปิ้วไปเลยไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย มาเลยทุกคน เอาเป็นนี้ มาเลยทุกคน บอกว่าให้ผมกินข้าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมมาต่อ